เออป้าคะทำไมถึงชอบซื้อผลไม้เน่าๆแบบนี้กลับบ้านล่ะคะ
นั่นมันป้าแม่บ้านบ้านเรานี่
แค่นี้ก็ไม่รู้อะไรจริงหรอผลไม้ใกล้เน่าแบบเนี้ยเขากำลังเตรียมจะทิ้งแล้วราคาถูกเอากลับไปคั้นเป็นน้ำเนี่ยไม่มีใครรู้หรอก
มันจะดีเหรอคะ
มันไม่ดีตรงไหนฮะคนรวยพวกนั้นอ่ะเขาไม่ขาดเงินหรอกวิธีหาเงินง่ายๆแบบเนี้ยไม่ทำก็บ้าแล้วนี่จะบอกอะไรให้นะฉันน่ะให้ร้านผลไม้อ่ะทำบิลปลอมเบิกเงินเกินจริงตลอดแหละ
เอองั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ ต้องไปทำกับข้าวให้เจ้านาย
โง่จริงๆเลยไม่น่าถึงเป็นแม่บ้านมาตลอด
ยังไงบ้างวันนี้เหนื่อยไหมล่ะ
กลับมาแล้วค่ะพ่อ
อ๋ออ๋อ
กลับมาแล้วเหรอคุณหนูแอร์
นี่ลูกน้าทับทิมกับพ่อเนี่ยกำลังจะไปจดทะเบียนสมรสกันแล้วนะ
แต่หนูไม่เห็นด้วยอะค่ะพ่อ
ทำไมล่ะลูกเราสองคนรักกันจริงๆนะลูกแล้วน้าทับทิมเขาก็เป็นคนดีแล้วที่เขามาอยู่กับพ่อเนี่ยเขาก็ไม่ได้หวังทรัพย์สินสมบัติอะไรเลย
แล้วเขาหวังอะไรอะคะ ในเมื่อพ่ออายุเยอะขนาดนี้แล้วอะ
ฟังนะนะน้ารักพ่อหนูจริงๆน้าไม่ได้มาหวังอะไรจริงๆนะ ถ้าพ่อหนูอ่ะให้เงินนะน้ายังโกรธเลย
อืมนี่เห็นไหมล่ะ
มันเหมือนเป็นการดูถูกอ่ะ
อืมเห็นไหมล่ะลูกเนี่ยน้าทับทิมนี่เขาเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดเลยนะเท่าที่พ่อรู้จักมาเนี่ยรู้ไหม <laughs> ที่รัก
เกือบลืมไปเลยหนูแอร์นี่ค่าใช้จ่ายในบ้านเราเดือนนี้หมดแล้วนะเมื่อกี้น้าเพิ่งออกไปซื้อผลไม้มาให้พ่อหนูกินทีแรกนะน้าก็กะว่าจะไม่เบิกแต่พ่อหนูเขาห้ามไว้เขาบอกว่าบัญชีอ่ะต้องเคลียร์ให้มันเรียบร้อยจะได้ไม่ต้องมามีปัญหา
ค่ะพ่อ ก็คงจะจริงอย่างที่พ่อว่าแหละค่ะ งั้นเดี๋ยวรบกวนคุณน้าตามหนูมาหน่อยนะคะ
ก่อนนะ
คุณน้าคะ
คะ
เรื่องที่คุณน้าทำบินปลอมขึ้นมาเนี่ย เรื่องนั้นหนูจะไม่เอาเรื่องคุณน้านะคะ แต่เรื่องที่คุณน้าจะแต่งงานกับพ่อหนูอะ อันนี้หนูไม่ยอมเด็ดขาด
คุณหนูพูดเรื่องอะไรอ่ะบินปลอมอะไรน้าไม่รู้เรื่อง
คุณน้าทำอะไรไว้อะก็ย่อมรู้อยู่แก่ใจดีค่ะ เอางี้ละกัน เดี๋ยวเดือนนี้คุณน้าทำงานให้หนูแค่ครึ่งเดือนพอ แต่หนูจะจ่ายเงินเดือนคุณน้าให้เต็มเดือนนะคะ หนูขอแค่อย่างเดียว คุณน้าออกไปจากบ้านหนูซะ
คุณหนูแกแกไม่ได้พาฉันเข้ามาทำงานเนี่ยถ้ายังไงคนที่จะไล่ฉันออกได้ก็ต้องเป็นพ่อแกสั่งแล้วอีกอย่างนะแกคิดเหรอว่าพ่อแกน่ะจะอยู่ห่างฉันได้เหรอ
คุณน้าจะเอาแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็ได้ค่ะ ถ้างั้นหนูจะแจ้งความแล้วกัน
เอ้า ทับทิมนี่เธอจะไปไหนอะ
ปล่อยเขาไปเถอะค่ะพ่อ พอดีคุณอาเขามีธุระด่วนทางบ้านเขาอะค่ะ แล้วเขาก็เบิกเงินหนูเรียบร้อยแล้ว
นี่ลูกเป็นไปไม่ได้นะเราสัญญากันแล้วว่าเราจะอยู่ชั่วชีวิตนะอะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทับทิม ที่รัก ที่รัก
พ่อ หนูทำโจ๊กมาให้อ่ะกินสักหน่อยเนาะวันนี้พ่อยังไม่ได้กินอะไรเลย
พ่อไม่กิน ถ้าแกอยากจะให้พ่อกินอ่ะ แกต้องไปตามสุดที่รักของพ่อกลับมา ที่รัก
ไม่กินข้าวไม่เป็นไร งั้นพ่อกินผลไม้รองท้องสักหน่อยไหมเดี๋ยวป่วยไปใหญ่นะ
ฉันไม่กินฉันจะกินแต่ผลไม้ของทับทิมสุดที่รักของฉันเท่านั้น
พ่อ
ทับทิม มาหาผมเถอะ
พ่อ เดี๋ยวหนูจะไม่อยู่บ้านสักสองสามวันนะ หนูจะบินไปดูงานที่ต่างจังหวัดอะ
ห้ามไป แกไปตามทับทิมมาให้พ่อก่อน
พ่อป่านนี้พ่อยังไม่เลิกคิดถึงเขาอีกหรอ เลิกคิดถึงเขาได้แล้ว อ่ะเอางี้เดี๋ยวหนูจะหาจ้างแม่บ้านคนสวยๆคนใหม่มาให้พ่อเลยโอเคไหม เลิกหน่อยแล้วหนูไปแล้วนะเดี๋ยวตกเครื่อง
แม่บ้านคนใหม่เหรอ แกลองไปตามมาดูดิ ฮะพ่อจะไล่ออกไปให้หมดเลย พ่อต้องการทับทิมไม่ยอดขมองอิ่มของพ่อเท่านั้น ไปตามมา ทิม
เฮ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเอา
นี่นายเป็นใครนะคะ
นี่ แกว่าใบไหนเหมาะกับเจ๊ฮะ
ชมพูก็สวยนะชมพูชมพูนี่นี่
แล้วนี่ ใครเนี่ย
แล้วเธอเป็นใคร แล้วนี่มันกระเป๋าฉันนี่
โอ๊ยนี่นี่นี่เดี๋ยวนะ
ฉันถามว่าเธอเป็นใคร ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
กลับมาแล้วเหรอแอร์ ดีเลยเดี๋ยวนะจะแนะนำให้รู้จักนะ นี่ต้นหลิวลูกชายส่วนนี่ก็เบลลูกสาวคนโต เออ ช่วงที่หนูไม่อยู่อ่ะพ่อหนูอ่ะเขาขอนะแต่งงานแล้วนะ ต่อไปอ่ะเธอก็ต้องเรียกฉันว่าแม่ด้วยแหละ
อ่าที่รักนี่วันนี้ฉันซื้อปูอลาสก้ามาด้วยนะเดี๋ยวเรามาฉลองกันเลย <laughs> เอ้าลูก นี่ลูกมาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วทำไมไม่บอกพ่อก่อนล่ะ
พ่ออธิบายให้หนูฟังเดี๋ยวนี้เลยว่านี่มันคืออะไรกันหนูงงไปหมดแล้วเนี่ย
อ๋ออ๋อก็หนูไปทำงานต่างจังหวัดตั้งหลายวัน แล้วบ้านหลังใหญ่ขนาดเนี้ยพ่ออยู่คนเดียวพ่อก็เหงาสิพ่อก็เลยเรียกน้าทับทิมเขามาอยู่เป็นเพื่อนจะได้มีคนช่วยทำงานบ้านด้วยไงลูก
พ่อ แต่หนูหาแม่บ้านคนใหม่ให้พ่อแล้วไง
อ๋อเออคืออืม
มันจะเหมือนกันได้ยังไงคนนอกมันก็คือคนนอก
อืมอืม
ใช่ไหมคะ
เออใช่ใช่จ้ะแล้วน้าน้ากับพ่อเนี่ยนะเราก็รักกันจริงๆอ่ะเราตกลงจะอยู่ด้วยกันแล้วล่ะนะ <laughs>
หนูแอร์ หนูอย่าขัดขวางความรักของเราสองคนเลยนะ นะรักพ่อหนูจริงๆไม่เคยได้หวังอะไรเลยนะ คิดว่าเห็นแก่พ่อหนูเถอะ
อืมก็ นะลูกยังไงพ่อก็ตัดสินใจแล้วล่ะพ่อจะต้องแต่งงานกับน้าเขานะ นะนะ นะ ลูกนะ นะ ลูกนะใจนะลูกนะ อืม
ก็ได้ค่ะพ่อ งั้น หนูก็ต้องขอโทษคุณน้าด้วยนะคะที่หนูเข้าใจผิดแล้วก็ ทำไม่ดีต่อคุณน้าไปเยอะเลยอะค่ะ หลายปีมาเนี้ยพ่อหนูเขาก็อยู่ตัวคนเดียวมาตลอดเลย จริงๆได้คุณน้ามาช่วยดูแลก็คงจะดี <laughs> แล้วหนูก็ ยอมรับความรักของคุณน้าที่มีต่อคุณพ่อแล้วนะคะ
อืมมันต้องอย่างนั้นสิลูกรักของ <laughs> เห็นไหมเธอฉันบอกแล้วลูกฉันต้องเห็นชอบด้วยนะ
ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลยนะอย่างนั้นพวกเราอ่ะก็เป็นคนครอบครัวเดียวกันแล้วนะ
<laughs> นี่แอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยฉัน ก็คือพี่สาวเธอแล้วนะ เพราะฉะนั้นนี่ กระเป๋าพวกเนี้ย ขอหมดเลยแล้วกันเนาะ <laughs> อ๋อแล้วก็ส่วนน้องชายของฉันเนี่ยเขาก็ต้องมีสิทธิ์ทุกอย่างในบ้านหลังนี้ด้วย โอเค ใช่ไหมคะ <laughs> แกว่าสีชมพูใช่ไหม
ก็ทำกันขนาดนี้แล้วก็คงไม่ต้องเกรงใจกันแล้วล่ะค่ะ เพราะยังไงบ้านหลังเนี้ย พวกคุณก็มีสิทธิ์อยู่แล้วนี่
หยุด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 อย่าพูดถึงเรื่องอะไรพวกนี้เลยนะนะไม่ได้หวังอะไรจากพ่อหนูจริงๆแต่น้าก็งงเหมือนกันนะว่าทำไมพ่อหนูอ่ะถึงอยากใส่ชื่อน้าในโฉนดบ้านก็ไม่รู้ แถมยังบอกด้วยนะว่านี่เป็นของขวัญในวันแต่งงานด้วยอ่ะ
แม่ครับอาเกะเขาดูแลแม่ดีขนาดเนี้ยแม่ก็ต้องดูแลเขาให้ดีเหมือนกันนะครับ
อาเก๋เนี่ยเป็นตัวอย่างผู้ชายที่ดีเลยนะคะเนี่ย
เออคือไอ้พวกพวกนี้มันก็อยู่ที่ความรักไงล่ะจ้าเจ๊จ๋า
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ จริงๆหนูรู้อยู่แล้วนะคะว่าคุณน้าเนี่ยจริงใจกับพ่อหนูมากเลย ทั้งๆที่พ่อหนูเขาไม่มีอะไรเลย มีแต่ตัวเนี่ยคุณน้าก็ยังรักเขาเลยอ่ะหนูทั้งซาบซึ้งแล้วก็ รู้สึกว่าความรักที่คุณน้ามีให้พ่อหนูเนี่ยมันเป็นความรักที่บริสุทธิ์มากเลยนะคะ หนูปรบมือให้เลยค่ะคุณน้า
ใจ
มันมันอะไรกันนะหมายความว่ายังไงแล้วแล้วบ้านนี้แล้วก็รถที่จอดอยู่อยู่อยู่หน้าบ้านไม่ใช่ของคุณเหรอ
เฮ้ยแม่ พี่แอร์อาจจะทดสอบเราอยู่ก็ได้
เออคือลูกสาวผมเขาไม่ได้ทดสอบอะไรหรอกจ้ะที่ที่เขาพูดมาเขาเรื่องจริงจ้ะคือ ทรัพย์สินทุกอย่างในบ้านเนี่ยเป็นชื่อของลูกสาวผมนี่แหละ
อะไรนะ
ฮะ นี่ ตกใจอะไรกันนะคะ คุณอาคะว่างๆเนี่ยพาพ่อหนูไปเที่ยวบ้านคุณอาบ้างสิคะ แล้วก็ฉันฝากดูแลพ่อฉันด้วยนะ โอเคไหมคะพ่อ
นี่ <laughs> ใช่ใช่นี่เธอนี่ฉันไปอยู่บ้านเธอนะแล้วเราก็ไปปลูกผักแล้วเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูทำอะไรกินกันตรงนั้นก็ได้เนาะ
เป็นบ้าอะไรเนี่ยยังหน้าด้านมาอยู่ใกล้ฉันอีกไปไปไปอย่ามาใกล้อี
ใช่หัดส่องกระจกดูตัวเองบ้างนะแก่ปูนนี้แล้วอ่ะยังมาตามหารักแท้อีก
จริงเฮ้ยแก่มากด้วยไม่มีทั้งบ้านไม่มีทั้งรถไม่มีทั้งเงินทั้งทองนี่จะกล้ามาคบกับแม่พวกเราอีกเหรอหีทุย แม่คะไปเถอะ
ไปเถอะไปไปไปเดี๋ยว
นี่นี่เธอ
อย่ามาขวาง
ทับทิม
กระเป๋าเนี่ยขอนะ
เอ้าเฮ้ย หนูละอย่างเชื่อเลย
ลูก พ่ออกหักอีกแล้วลูก ไม่ได้ พ่อต้องตามเข้าไปแล้ว
โอ๊ยพ่อ
ทำไมอ่ะ
เขาทำกับพ่อขนาดนี้พ่อยังจะตามเขาไปอีกเหรอ นี่พ่อยังไม่รู้ตัวอีกเหรอนะคะ ถามจริงพ่อโดนของเขาปะเนี่ย
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นลูก เขาเอาปูอลาสก้าของพ่อไปอ่ะพ่อต้องไปเอาคืนมาไงเราลูกเอ้ย
พ่อ
ฮะ
ฝากเอากระเป๋าให้หนูด้วย
กระเป๋าอ่ะเอาได้ได้ได้เดี๋ยวพ่อไปเอาให้ลูก